จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และผู้บริหารจังหวัดจะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบล เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดทุกช่องทาง โดยจังหวัดได้เตรียมพร้อม จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากพี่น้องประชาชนพบเหตุน้ำท่วมขังเข้าบ้านเรือน หรือเส้นทางสัญจร สามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย หกจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ไม่พบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด สำหรับอุบัติเหตุทางถนน วันที่ สิบแปด มิถุนายนผู้บาดเจ็บ สามสิบสาม รายเสียชีวิต หนึ่ง ราย ก็ขอให้พี่น้องชาวอุบล ระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับหมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือตามที่ป้ายจราจรกำหนดต่อพรบประกันภัยรถของท่านอย่างต่อเนื่องหากเกิดอุบัติเหตุใดๆจะได้รับค่าชดเชยเพื่อตัวท่านเองครอบครัวและผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่หอประชุมศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง อำเภอวารินชำราบกระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคูเป็นประธานเปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดอุบลราชธานี สาขาอำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยมี นายวรพันธ์ชำนิยัน ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับและรายงานวัตถุประสงค์ มีเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง หัวหน้าส่วนราชการอำเภอปลัดอำเภอผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำท้องที่คณะวิทยากรและชุดครูฝึกครูพี่เลี้ยงให้การต้อนรับและร่วมพิธีเปิด ในส่วนของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดสาขาอำเภอสิรินธรก็มีพิธีเปิดโครงการในวันเดียวกัน ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร โดยกระผมได้มอบหมายให้นายนครสิริปริญญานันท์ปลัดจังหวัดเป็นประธานพิธีเปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดสาขาอำเภอสิรินธรรุ่นที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดอบรมระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายอมรพรหมสอนในอำเภอสิรินธรเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับ ในการนี้ท่านปลัดจังหวัดได้ให้โอวาทตรวจเยี่ยมและกล่าวขอบคุณชื่นชมให้กำลังใจแก่นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำท้องที่คณะวิทยากร ชุดปฏิบัติการครูพี่เลี้ยง และผู้เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัด สาขาอำเภอสิรินธร โดยมีผู้เข้ารับการช่วยเหลือฟื้นฟูตามโครงการรุ่นที่สองจำนวน ห้าสิบ คนนะครับ ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดจัดตั้งขึ้นตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายยาเสพติด พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำหนดให้กระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานคร จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมขึ้น เพื่อติดตามดูแลให้คำปรึกษาแนะนำให้ความช่วยเหลือ และสงเคราะห์แก่ผู้เข้ารับการบำบัดรักษาผู้เสพผู้ยาเสพติด เพื่อให้ผู้เสพผู้ติดรับการบำบัดรักษาได้รับการฟื้นฟูสภาพทางสังคม โดยได้รับบริการด้านสวัสดิการทางสังคม การสังคมสงเคราะห์ ตามความจำเป็นและเหมาะสม รวมทั้งช่วยเหลือสนับสนุนให้มีที่อยู่อาศัยเป็นการชั่วคราว เพื่อให้บุคคลดังกล่าวสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ โดยไม่กลับไปกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดซ้ำอีก สำหรับโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม เป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาลโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วน ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับความช่วยเหลือตามโครงการ ได้มาจากข้อมูลที่ดำเนินการสำรวจ รวบรวมและจัดทำบัญชีรายชื่อผู้ค้ายาและผู้เสพยาเสพติดในหมู่บ้านทั่วประเทศ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน และดำเนินการคัดกรองเหลือ หนึ่งแสน คน เพื่อผู้เสพยาเสพติดจะได้รับการช่วยเหลือตามหลักผู้เสพคือผู้ป่วย ที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาป้องกันไม่ให้กลุ่มเสี่ยงเข้าไปเป็นเหยื่อยาเสพติด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความแข็งแรงของสุขภาพร่างกาย เสริมสร้างความแข็งแรงทางด้านจิตใจ การปรับเปลี่ยนทัศนคติสร้างความเข้าใจ พร้อมต่อยอดให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้อีกด้วยนะครับ โดยมีเป้าหมายทั่วประเทศจำนวน สองพัน รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน รวม หนึ่งแสน คนครับ สำหรับจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับเป้าหมายตามโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดจำนวน หกสิบ รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน รวม สามพัน คนนะครับ กรมการปกครองได้กำหนดการดำเนินการโครงการแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเช่นเดียวกันครับ กระผมพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด ท่านปภจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัดนะครับ แล้วก็ผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ได้เดินทางไปมอบ แนวทางปฏิบัติราชการให้กับหัวหน้าส่วนราชการ ของอำเภอนะครับ ท่านนายอำเภอ ผู้บริหารท้องถิ่น ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่สองอำเภอด้วยกันครับ ได้แก่ในช่วงเช้าที่อำเภอน้ำยืน และช่วงบ่ายที่อำเภอน้ำขุ่นนะครับ ก็เป็นในส่วนของอุบลราชธานีทางตอนใต้ สองอำเภอด้วยกันนะครับ โดยมีท่านนายอำเภอน้ำยืนและนายอำเภอน้ำขุ่นได้กล่าวต้อนรับและก็แนะนำ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ นะครับแล้วก็ได้จัดทำวีดิทัศน์นำเสนอข้อมูลทั่วไป และผลการปฏิบัติงานโครงการที่สำคัญของอำเภอนะครับผมก็ได้มอบแนวทางปฏิบัติราชการนะครับซึ่งก็เป็นการต่อเนื่องจากที่ได้เคยมอบแนวทางปฏิบัติไปในอำเภอต่างๆที่ผ่านมานะครับ ก็ได้แก่ ประเด็นทั้งสิบสี่ประเด็นนะครับ หนึ่ง การปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติได้แก่สถาบันชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีตามหลักธรรมาภิบาลหรือ Good Governance สาม การช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมการเตรียมการป้องกัน บรรเทาสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าเป็นภัยแล้งหรือน้ำท่วมที่จะถึงนะครับ สี่ การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยใช้กลไกศูนย์ดำรงธรรม ห้า การเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ หก การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เจ็ด การขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือสจพนะครับ แปด โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนหรือ Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เก้า การขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับรวมถึง การเตรียมการในการประกวดจังหวัดสะอาดที่จังหวัดอุบลราชธานีได้เข้ารอบเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดทางภาคอีสานนะครับเตรียมการในเรื่องของ การประกวดด้วยนะครับโดยการจัดการถังขยะเปียกลดโลกร้อนก็เป็นหนึ่ง ในปัจจัยสำคัญนะครับในการ บริหารจัดการขยะต้นทางของเรานะครับ สิบ โครงการส่งเสริมความปลอดภัยทางถนนนะครับ สิบเอ็ด การดูแลนะครับเด็ก ที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลน้ำหนักเด็กนะครับไม่ให้มากเกินไปน้อยเกินไปนะครับจนกระทั่งสูงหรือต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเด็กคลอดก่อนกำหนด หรือว่าดูแลเรื่องอาหารกลางวันเรื่องนมดูแลทุกๆด้านในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ สิบสอง การจัดทำและประสานแผนพัฒนาในระดับพื้นที่เป็นลักษณะแผนเดียวหรือ One Plan สิบสาม การขับเคลื่อนวาระจังหวัด สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีอุบลราชธานีรุ่งเรืองเมืองธรรม สิบสี่ นะครับการขับเคลื่อน เอ็ม โอ ยู บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน โดยใช้กลไกบวรบ้านวัดราชการนะครับขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมหลักนะครับหลายๆกิจกรรมได้แก่กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดและชุมชนกิจกรรมหนึ่งวัดหนึ่งคลังยาหนึ่งคลังอาหารชุมชน เป็นต้นนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อุบลราชธานี กระผมได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขาย เชื่อมโยงภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากล้านนาสู่ล้านช้าง โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้นำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวภาคเหนือ ร่วมเจรจาธุรกิจแบบ Table Top Sale กับผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อย หน่วยงาน โดยมีพันธมิตรสายการบินไทยแอร์เอเชียให้ความร่วมมือในการจัดงาน เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราครับ มีผู้ประกอบการภาคธุรกิจท่องเที่ยวจากภาคเหนือในฐานะผู้ขาย สิบห้า จังหวัด รวม สามสิบสอง หน่วยงาน ได้แก่เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี และผู้ประกอบการภาคอีสาน ในฐานะผู้ซื้อ สิบเจ็ด จังหวัด รวม เจ็ดสิบสี่ หน่วยงาน ได้แก่ ขอนแก่น อุบลราชธานี สกลนคร เลย หนองคาย อุดรธานี ร้อยเอ็ด นครราชสีมา ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ บึงกาฬ ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ บุรีรัมย์ มุกดาหาร นครพนม และมหาสารคาม เข้าร่วมงานเจรจาธุรกิจครั้งนี้ครับ การจัดงานส่งเสริมการขายจากล้านนาสู่ล้านช้างในครั้งนี้ นอกจากจะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยง ภาคเหนือภาคอีสานในช่วง Green Season มิถุนายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ แล้วก็ในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึง ก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ ก็ยังเป็นการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจทางการท่องเที่ยว การอัปเดตสินค้าและบริการ รวมถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในเรื่องต่างๆ เช่น การทดสอบสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยว การนำเสนอแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapters งานเทศกาลประเพณีอีเวนต์ต่างๆ เป็นต้น คาดหวังว่าจะสามารถต่อยอดให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงได้ตลอดทั้งปีนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะพูดถึงเกี่ยวกับยุทธศาสตร์และแผนการพัฒนาของจังหวัดอุบลราชธานีต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็พูดถึงในเรื่องส่วนของวิสัยทัศน์แล้วก็ประเด็นการพัฒนาตั้งห้าประเด็นนะครับว่าวิสัยทัศน์ของอุบลราชธานีเราจะเป็นเมืองน่าอยู่ทันสมัย เกษตรปลอดภัยมูลค่าสูง เศรษฐกิจชีวภาพ ศูนย์กลางการค้าการลงทุนเมืองท่องเที่ยว แห่งความสุข หลายมิติสู่สากลนะครับโดยมีประเด็นการพัฒนาห้าประเด็นนะครับ วันนี้ก็จะขอต่อนะครับในเรื่องของประเด็นการพัฒนาทั้งห้าประเด็นนะครับ อย่างเช่น <coughs> ประเด็นการพัฒนาที่หนึ่งการพัฒนาเมืองน่าอยู่ทันสมัยนะครับ ก็น่าสนใจว่าหมายถึงอะไรนะครับจริงๆมีตัวชี้วัดหลายๆตัวชี้วัดที่พูดถึงเมืองน่าอยู่นะครับ ซึ่งเราก็กำหนดเรื่องของจุดยืนการพัฒนาหรือว่า เรียกว่า positioning นะครับ ก็คือ เอ่อเป็น smart city นะครับก็เป็นเมืองอัจฉริยะนะครับแล้วก็ MICE City ก็เมืองแห่ง การประชุมนะครับเมืองแห่งการประชุม แล้วก็การพบปะกันนะครับ MICE City ในประเด็นการพัฒนาที่สองการส่งเสริมเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูง นะครับมีจุดยืนการพัฒนาก็คือ เอ่อเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่ข้าวหอมมะลิอุบลราชธานี การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล ประเด็นการพัฒนาที่สามการส่งเสริมเศรษฐกิจชีวภาพ ก็จะมีจุดยืนการพัฒนาคือมหานครแห่งโคกหนองนา เขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงหรือ เอส อี ดี แซด ด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ ประเด็นการพัฒนาที่สี่ การพัฒนาศูนย์กลางการค้าการลงทุน เราก็มีจุดยืนการพัฒนาคือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี สามเหลี่ยมมรกตนะครับก็คือไทย ลาวและกัมพูชาด่านชายแดนช่องเม็กนิคมอุตสาหกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นที่อำเภอเดชอุดมนะครับเป็นต้นนะครับสำหรับประเด็นการพัฒนาที่ห้าการส่งเสริมเมืองท่องเที่ยวแห่งความสุขหลายมิติสู่สากลก็จะส่งเสริมเกี่ยวกับ การเดินเส้นทางสายโรแมนติกยนต์สีแสงแรกแห่งสยามประเพณีแห่เทียนพรรษาเทศกาลผลไม้ ถนนสายวัฒนธรรมนะครับ ในส่วนของเป้าหมายการพัฒนาของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าประการที่สำคัญนะครับ หนึ่งก็คือพัฒนาจังหวัดให้เป็นเมืองน่าอยู่ทันสมัย ตามแนวทางการพัฒนาเมือง Smart City คือเมืองอัจฉริยะ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สอง ส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถยกระดับการผลิตให้มีประสิทธิภาพและได้มาตรฐานเพื่อสร้างมูลค่าสินค้าเกษตรและสามารถเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตรได้เพิ่มขึ้น สาม เกษตรกรและผู้ประกอบการได้รับการถ่ายทอดความรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจชีวภาพหรือ Bio Economy เพื่อสร้างเศรษฐกิจชีวภาพในพื้นที่ สี่ มูลค่าการค้าการลงทุนในพื้นที่เพิ่มขึ้น และ ห้า ภาคการท่องเที่ยว ได้รับ การพัฒนาและเพิ่มศักยภาพโดยมีรายได้จากการท่องเที่ยวโดยรวมเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนที่พูดถึงว่าวิสัยทัศน์ประเด็นการพัฒนาตำแหน่งจุดยืนการพัฒนาเป้าหมายการพัฒนาก็คือสิ่งที่เราได้กำหนดไว้เพื่อเป็นหมุดหมายนะครับที่เราจะไปให้ถึงสำหรับ เมื่อลงรายละเอียดลงมานะครับในเรื่องของแผนพัฒนาจังหวัด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะมีกิจกรรมโครงการต่างๆนะครับที่จะลงที่จะตอบสนองต่อวิสัยทัศน์ นะครับเป้าหมายนะครับการพัฒนาต่างๆโดย เราจะแยกเป็นนะครับผลผลิตที่สำคัญนะครับผลผลิตของโครงการเนี่ยมีสี่ผลผลิตนะครับ โครงการเราก็มีสิบโครงการ สามสิบสี่กิจกรรม งบประมาณ สามร้อยสอง สามร้อยสองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับ ผลผลิตที่หนึ่งก็คือโครงการพัฒนาเมืองท่าน่าอยู่ทันสมัย ก็จะมีห้าโครงการสิบแปดกิจกรรม งบประมาณ เจ็ดสิบสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่อง Smart City นะครับ ก็ ผลคาดว่าจะได้รับก็คือการพัฒนาเมืองอัจฉริยะระดับจังหวัดในการปรับปรุงคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัย ผลผลิตที่สองครับโครงการส่งเสริมเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูง ก็จะมีสองโครงการสิบกิจกรรม งบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสองล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อย บาทก็ผลคาดว่าจะได้รับก็ มีน้ำใช้ในการเกษตร น้ำอุปโภคบริโภคและประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิตมากขึ้น เกษตรกรได้รับการพัฒนาการพัฒนากระบวนการผลิต แบบครบวงจรนะครับ ผลผลิตที่สามครับโครงการพัฒนาศูนย์กลางการค้าการลงทุน เรามีหนึ่งโครงการหนึ่งกิจกรรมงบประมาณยี่สิบล้านบาท ผลผลิตนี้ก็จะได้รับเส้นทางคมนาคมที่เชื่อมโยงโครงข่ายทางหลวงแผ่นดินเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการบำรุงรักษาและปรับปรุงให้ได้มาตรฐาน แล้วก็ผลผลิตที่สี่นะครับโครงการส่งเสริมเมืองท่องเที่ยวแห่งความสุขหลายมิติสู่สากล ก็จะมี สองโครงการห้ากิจกรรม นะครับงบประมาณ สี่สิบห้าล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันหกร้อย บาท ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดอุบลราชธานีได้รับการส่งเสริมสามารถสร้างงานสร้างรายได้ ให้กับประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้มีอัตราที่สูงมากขึ้นนะครับ โดยงบประมาณทั้งหมดนะครับก็จะ แบ่งเป็นงบลงทุนมากนะครับ คิดเป็นร้อยละแปดสิบเก้าเลยนะครับพวกถนนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับอาคาร ถนนนะครับที่เป็นงบลงทุน สองร้อยหกสิบเก้าล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับคิดเป็นร้อยละแปดสิบเก้า ส่วนงบดำเนินงานอย่างเช่นงบฝึกอบรมนะครับ งบ ด้านอื่นๆที่ไม่ใช่งบลงทุนนะครับ สามสิบสามล้านสองแสนสองหมื่นห้าร้อย บาทคิดเป็นร้อยละสิบเอ็ด ผมก็ ขออนุญาตได้กล่าวถึง ในภาพรวมของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะพูดถึงในรายละเอียดนะครับของแต่ละโครงการเลยนะครับว่าในงบลงทุน สองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทเศษมีโครงการอะไรบ้าง งบดำเนินการ สามสิบสาม ล้านบาทเศษ มีโครงการ อะไรบ้าง นะครับทีนี้ต้องเรียนเพิ่มเติมครับว่า งบพัฒนาจังหวัดเราเนี่ยสามร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยถือว่าเป็นงบประมาณที่ น้อยมากถ้าเทียบกับสัดส่วนงบประมาณในภาพรวมของจังหวัดนะครับ ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบว่า เรามีงบประมาณที่ ได้รับเนี่ยจากหลายทางด้วยกัน งบประมาณที่มากที่สุดก็คืองบประมาณของกระทรวงทบวงกรม ที่ผ่านมาจาก กระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับลงมาที่พื้นที่นะครับเรียกเราเรียกว่าเป็นงบฟังก์ชันจะมากที่สุดก็อาจจะคิดเป็นสัดส่วนก็น่าจะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ของงบทั้งหมดที่ลงในพื้นที่จังหวัดนะครับรองลงมาก็ น่าจะเป็นงบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับน่าจะอยู่ตัวเลขใกล้ๆประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของงบ ที่เป็น งบจังหวัดนะฮะหรือว่างบกลุ่มจังหวัดนี้ก็มีสัดส่วน น้อยมากนะครับ ก็คือเป็นเป็นส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนซึ่งจริงๆแล้วกลไกการพัฒนาของจังหวัดเราเนี่ยก็ใช้ตัวแผนพัฒนาจังหวัดเป็นกรอบ แนวคิดในการพัฒนานะครับแต่ว่า งบประมาณส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยกับงบประมาณของส่วนราชการนะครับงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับซึ่งถือว่ามีบทบาทอย่างสำคัญเพราะฉะนั้นอย่างยิ่งนะครับ เราก็ต้องคำนึงถึงการ วางแผนแบบเชื่อมโยงนะครับแผนที่เรียกว่า one plan การที่จะ ดูแผนต่างๆไม่ว่าจะเป็น แผนของชุมชนนะครับแผนของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแผนของอำเภอนะครับแผนพัฒนาจังหวัดแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดไปถึงให้มันเชื่อมโยงนะครับให้มีความเชื่อมโยงกับแผนระดับชาติไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็ ในเรื่องของแผนพัฒนาภาคแล้วก็กรอบนโยบายของรัฐบาลนะครับเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งเราก็มักจะพูดกันว่า จากบนลงล่างนะครับก็คือ top down หรือจากล่างขึ้นบน bottom up นะครับก็ไปเจอกันตรงกลางนะครับ ก็จะได้แผนที่สามารถสอดรับกันนะทั้งเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนความต้องการของพื้นที่ตามปัญหาตามความต้องการในพื้นที่ แล้วก็เป็นไปตาม แนวทางนโยบายรัฐบาลแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่ายุทธศาสตร์ การพัฒนาประเทศของเรานะครับดังนั้นวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะได้ลงรายละเอียดในเรื่องโครงการแต่ละโครงการนะครับในส่วนของแผนพัฒนาจังหวัด นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมวันสถาปนาเมืองอุบลราชธานี สองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานี
สองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานี
หุ่งเฮืองเมืองธรรมระหว่างวันที่
หุ่งเฮืองเมืองธรรม
สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง เริ่ม สิบสี่ กรกฎาคม ชมนิทรรศการภาพถ่าย อุบลราชธานีจากอดีตสู่ปัจจุบัน สิบห้า กรกฎาคมในช่วงเย็น ร่วมปฏิบัติธรรมและเจริญพระพุทธมนต์สมโภช และ สิบหก กรกฎาคม ในช่วงเช้า ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร สองร้อยสามสิบเอ็ด รูป พร้อมร่วมกิจกรรมฟ้อนรำ จำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย คน และชมการประกวดสุนทรพจน์ อุบลราชธานี ภาพฝันสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานี
สองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานี
ห
หุุ่่งเฮืองเมืองธรรม
งเฮืองเมืองธรรม